ผมอาทิตย์พงศ์พิชานธนากรครับ อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้นะครับ ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ตื่นขึ้นมามีน้ำมูกไหลออกมาตลอดเวลาครับ ออกมาทั้งวันเลย หลังจากน้ำมูกไหลแล้วก็จะมีอาการคันขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับ คันตรงขอบตาเนี่ยครับ แล้วก็จะตาแดงเกาตาทั้งวันเลยครับ ไปตรวจเป็นภูมิแพ้อย่างพวกไรฝุ่นนะซากแมงสาบ เศษหญ้าอะไรพวกเนี้ยแพ้หมดเลย โชคดีมากๆ ภรรยาครับ แนะนำให้รู้จักกับดีพอตตัวนี้ครับ ทานวันละสามเม็ด หลังจากที่ทานครับ สาม เม็ดครับ หายใจเนี่ยได้โล่งขึ้นนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยหายใจออกทีละข้างเดียว เดี๋ยวนี้ครับ หายใจได้ทั้งสองข้างเลยแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ หายใจได้ทั้งสองข้างเต็มปอดเลยนะครับ เวลานอนหลับนะครับ ก็หลับสบายนะครับ ตื่นมาไม่เจ็บคอนะครับ หลับได้ลึกขึ้น ตื่นเช้ามาครับ ไม่มีอาการจาม ไม่ต้องปลุกคนทั้งบ้าน ดีพอตครับ เปลี่ยนแปลงชีวิตผมจริงๆเลย ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ ดีพอตมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออเล็กค่ะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เวลาจามมันก็จามแบบติดต่อกัน จามหนักมาก จามแต่ละครั้งนะคะ มันมีน้ำมูกอะค่ะ ไหลมาก เวลานอนตอนกลางคืนก็เหมือนกัน ทำไมนอนแล้วหายใจไม่ออก หายใจไม่ทั่วท้อง หายใจฟึดฟัดอยู่ตลอดเวลา และมันคัดจมูกมากเลยนะคะ จนกระทั่งว่ามารู้จักตัวดีพอตอะค่ะ ตัวนี้เลยอเล็กก็เลยซื้อมาทานนะคะ ทานนะคะตอนเช้านะคะ ก็คือ หนึ่ง เม็ดก่อนนอนอีก หนึ่ง เม็ดนะคะ ทานไปนะคะ ลองสังเกตตัวเองหลังจากที่ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ ความรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมา เราเอ๊ะทำไมน้ำมูกมันแห้ง น้ำมูกมันไม่ไหลเหมือนเมื่อก่อนนะคะ อาการจามเอ๊ะความรู้สึกว่ามันไม่มีจามเลยนะ หายใจรู้สึกหายใจอิ่มขึ้น หายใจโล่งขึ้น ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีพอตตัวนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีสุขภาพที่ที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ